สื่อการสอนการปฏิบัติตัวและการดูแลตนเองของมารดาหลังคลอด จัดทำโดย ตึกแม่และเด็ก โรงพยาบาลราษีไศล ระยะหลังคลอดหมายถึงอะไร ระยะหลังคลอด คือระยะเวลาทารกคลอดไปจนถึง หก สัปดาห์หลังคลอดค่ะ การปฏิบัติตัวของมารดาหลังคลอด มีดังนี้ หนึ่ง การป้องกันภาวะตกเลือดหลังคลอด ภาวะตกเลือดหลังคลอด ส่งผลให้มารดามีภาวะซีด อ่อนเพลีย ไม่มีน้ำนมเลี้ยงลูก อันตรายถึงชีวิต การปฏิบัติตัว คือ หนึ่ง นอนพักผ่อนบนเตียง หกถึงแปด ชั่วโมงหลังคลอด เมื่อครบเวลาไม่ควรไปเข้าห้องน้ำคนเดียวโดยไม่มีญาติ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากการเป็นลม สอง การคลึงมดลูกจนมดลูกกลมแข็ง เพื่อให้มดลูกหดรัดตัว ป้องกันภาวะตกเลือดหลังคลอด สาม กระตุ้นให้ทารกดูดนมแม่ทุก สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อให้มดลูกหดรัดตัว ป้องกันภาวะตกเลือดหลังคลอดเช่นกันค่ะ สี่ ควรปัสสาวะทุก สามถึงสี่ ชั่วโมงหลังคลอด หากกระเพาะปัสสาวะเต็มจะขัดขวางการหดรัดตัวของมดลูก ห้า ห้ามนำกระเป๋าน้ำร้อนวางประคบหน้าท้องนะคะ หก สังเกตอาการผิดปกติ หากมีอาการเหงื่อออก ตัวเย็น ใจสั่น หน้ามืด และมีเลือดออกทางช่องคลอดมากกว่าปกติ ควรรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที สอง การดูแลแผลผ่าตัด หลังผ่าตัด เจ็ด วัน ให้ไปเปิดแผลเพื่อตรวจแผลตัดไหมที่สถานบริการใกล้บ้าน หรือตามแพทย์นัด ข้อควรระวัง หนึ่ง ห้ามแผลถูกน้ำ สอง ห้ามแกะ เกา แผล สาม ห้ามใช้กระเป๋าน้ำร้อนประคบบริเวณแผล เนื่องจากไหมจะละลายก่อนแผลติดกัน สาม การดูแลแผลฝีเย็บ แพทย์จะทำการเย็บด้วยไหมละลาย แผลฝีเย็บจะติดดีภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ไม่ต้องตัดไหม การดูแลแผลฝีเย็บ ทำความสะอาดอวัยวะเพศตามปกติ ฟอกด้วยสบู่ ล้างด้วยน้ำสะอาด แล้วก็ซับให้แห้งค่ะ สี่ น้ำคาวปลา น้ำคาวปลาจะมีสีจางลงเรื่อยๆ และจะหายไปภายใน สี่ถึงหก สัปดาห์ มารดาหลังคลอดควรใส่ผ้าอนามัยเพื่อซึมซับน้ำคาวปลา และควรเปลี่ยนผ้าอนามัยทุก สามถึงสี่ ชั่วโมง ไม่ควรใส่ผ้าอนามัยแบบสอดนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการลงน้ำในห้วยหนองคลองบึง ขณะที่ยังมีน้ำคาวปลา เพราะจะทำให้ติดเชื้อในโพรงมดลูกได้ การสังเกตสีน้ำคาวปลาหลังคลอด สามถึงสี่ วันหลังคลอด น้ำคาวปลาจะมีสีแดงสด ห้าถึงสิบ วันหลังคลอด น้ำคาวปลาจะมีสีชมพูตุ่นๆ และ สิบถึงยี่สิบแปด วันหลังคลอด น้ำคาวปลาจะมีสีขาวอมเหลืองดังภาพค่ะ ห้า การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ นมแม่เป็นอาหารที่มีคุณค่าที่สุดสำหรับลูก และมีภูมิคุ้มกันสูงสุด เปรียบเสมือนได้รับวัคซีนหยดแรกของชีวิต กลเม็ดสี่ดูด เพิ่มปริมาณน้ำนมที่ลูกได้รับอย่างคาดไม่ถึง หนึ่ง ดูดเร็ว มารดาควรเริ่มให้ลูกดูดนมหลังคลอดทันที เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายเร่งผลิตน้ำนมค่ะ สอง ดูดบ่อย ควรให้ดูดทุก สองถึงสาม ชั่วโมง หรือทุกครั้งที่ลูกต้องการ สาม ดูดถูกวิธี โดยให้ทารกอมให้ถึงลานนม และ สี่ ดูดเกลี้ยงเต้าค่ะ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่แต่แรกเกิดถึง หก เดือนเพียงอย่างเดียว ไม่จำเป็นต้องให้น้ำแก่ทารก เพราะในนมแม่มีน้ำเป็นส่วนประกอบมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงพอต่อความต้องการของทารกค่ะ หก การดูแลเต้านมและหัวนม มารดาควรสวมยกทรงพยุงเต้านมไว้ เพื่อป้องกันการหย่อนยาน แต่ไม่ควรสวมยกทรงแบบมีโครงเหล็ก เพราะจะไปกดทับท่อน้ำนม ควรทำความสะอาดเต้านมและหัวนม พร้อมการอาบน้ำทุกครั้งก็เพียงพอแล้ว ล้างมือทุกครั้งก่อนจับเต้านมและหัวนมในการให้นมลูก ถ้าเต้านมคัดตึง ประคบด้วยน้ำอุ่น พร้อมทั้งนวดคลึงเต้านมค่ะ และถ้าหากหัวนมแตก ให้ใช้น้ำนมทาหัวนมนะคะ เจ็ด การมีเพศสัมพันธ์ ควรงดมีเพศสัมพันธ์ในช่วง สี่ถึงหก สัปดาห์หลังคลอด เพื่อป้องกันการติดเชื้อในโพรงมดลูก แต่ถ้าหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งนะคะ แปด การพักผ่อนและการทำงาน คุณแม่หลังคลอดควรพักผ่อนนอนหลับให้ได้รวมแล้วอย่างน้อยวันละ แปด ชั่วโมง ในขณะให้นมลูกควรระวังอย่าหลับ เพราะเต้านมอาจปิดจมูกของลูกได้ ไม่ควรทำงานหนักหรือยกของหนักๆ เพราะจะทำให้มดลูกหย่อน แต่สามารถทำงานเบาๆได้ เช่นกวาดบ้าน ซักผ้าค่ะ เก้า การรับประทานอาหาร คุณแม่หลังคลอดควรรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ ดื่มน้ำอุณหภูมิปกติบ่อยๆ ให้ได้ หกถึงแปด แก้วต่อวัน งดดื่มน้ำอุ่นน้ำร้อนนะคะ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ คาเฟอีน เครื่องดื่มชูกำลัง สิบ การตรวจหลังคลอด มารดาหลังคลอดต้องมาตรวจสุขภาพ หก สัปดาห์หลังคลอด หรือตามแพทย์นัด โดยแพทย์จะทำการตรวจสุขภาพดังนี้ ตรวจแผลฝีเย็บ ตรวจแผลผ่าตัด ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก พร้อมทั้งแนะนำการคุมกำเนิด สิบเอ็ด อาการผิดปกติที่ต้องมาพบแพทย์ ปวดศีรษะ มีไข้ ตาพร่ามัว ปวดจุกแน่นใต้ลิ้นปี่ เต้านมอักเสบ บวม แดง ร้อน หรือคลำได้ก้อนทางหน้าท้องภายหลัง สอง สัปดาห์หลังคลอด แผลอักเสบ แผลแยก แผลมีตุ่มหนอง มีเลือดไหลทางช่องคลอด เรื่อยๆ น้ำคาวปลามีกลิ่นเหม็น หรือสีไม่จางลง ปัสสาวะแสบขัด หากพบอาการผิดปกติดังกล่าว ต้องมาพบแพทย์ทันที